สวัสดีครับทุกคนในเวลาที่เราเดินไปในที่เปี่ยวและมืดเนี่ยทุกคนเคยรู้สึกว่ามีใครบางคนหรืออะไรบางอย่างเนี่ยกำลังเดินตามเราอยู่หรือเปล่าฮะซึ่งถ้าหากว่าคุณรู้สึกแบบนั้นเนี่ยก็ระวังตัวไว้บ้างก็ดีนะครับ หยอกเล่นนะฮะหยอกเล่นถ้าหากว่าคุณรู้สึกแบบนั้นเนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยเขามีความเชื่อกันว่าถ้าหากว่าเรารู้สึกอะไรสักอย่างเนี่ยกำลังตามเราอยู่ในที่มืดๆและก็เปี่ยวเนี่ยนั่นก็อาจจะเป็นฝีมือของโยไคตนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าเบโตเบโตซังฮะ เบโตเบโตซังนะครับเป็นโยไคที่ไม่ได้มีรูปร่างที่ชัดเจนนะฮะส่วนตามรูปวาดหรือรูปปั้นเนี่ยเขาก็จะมักทำออกมาในรูปของอะไรสักอย่างกลมๆแล้วก็มีขานะฮะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเจ้าเบโตเบโตซังนะฮะจะปรากฏตัวออกมาในรูปลักษณ์ที่เป็นลักษณะของเสียงนั่นเองแต่ว่าเสียงนั้นเนี่ยก็จะเป็นเสียงแบบเสียงเดินหรือก้าวเท้านะฮะซึ่งเสียงดังกล่าวนะครับก็จะดังขึ้นมาในตอนที่เราเนี่ยไปไหนมาไหนคนเดียวนะครับในที่มืดๆหรือว่าเปี่ยวโดยเจ้าเบโตเบโตซังนะฮะจะสามารถก๊อปปี้เสียงเดินของเราเนี่ยได้แบบเป๊ะๆเลยยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าเราเนี่ยเดินเสียงดังแปะแปะเจ้าเบโตเบโตซังเนี่ยก็จะทำการส่งเสียงออกมาว่าแปะแปะเช่นกันกับเสียงที่เราเดินนั่นเองนะฮะซึ่งจุดประสงค์ในการทำแบบนี้ของเบโตเบโตซังเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเล่าไว้นะฮะแต่คาดว่าน่าจะเป็นแค่การแกล้งหยอกเล่นกับคนเฉยๆก็นั่นเองนะฮะและถ้าหากว่าทุกคนรู้ตัวว่ากำลังถูกเบโตเบโตซังเนี่ยตามอยู่นะฮะก็สามารถที่จะบอกกับเขาว่า เบโตเบโตซังเชิญเดินนำไปก่อนได้เลยแล้วเบโตเบโตซังเนี่ยก็จะเดินนำหน้าเราแล้วก็หายไปเองนั่นเองนะฮะดังตัวอย่างที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับซึ่งเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยเป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับเบโตเบโตซังนะฮะที่ถูกเล่าต่อๆกันมานั่นเองโดยเรื่องดังกล่าวเนี่ยเล่าเอาไว้ว่า กาลครั้งหนึ่งที่น่าจะนานมากๆแล้วมีชายผู้หนึ่งกำลังเดินถือตะเกียงอยู่ในถนนแห่งหนึ่ง ซึ่งในเวลานั้นเองเป็นเวลาที่ค่อนข้างที่จะมืดมากแล้วถนนดังกล่าวในเวลานี้จึงมีความเงียบมืดและก็เปี่ยวชายผู้นี้ถือตะเกียงเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้ยินเสียงก้าวเท้าตามมาจากด้านหลังแต่ทว่าเสียงดังกล่าวเหมือนกับเสียงก้าวเท้าของเขาเป๊ะๆเลยเขารู้ตัวได้ในทันทีเลยว่านั่นคือเบโตเบโตซังอย่างแน่นอนเขาจึงหยุดเดินแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเบโตเบโตซังเชิญก่อนเลยครับหลังจากที่เขาพูดจบเสียงก้าวเท้าดังกล่าวก็ค่อยๆก้าวเดินไปข้างหน้าและก็หายลับไปกับความมืดแต่บางตำนานก็ได้กล่าวว่าชายคนนี้ยื่นตะเกียงให้กับเบโตเบโตซังด้วยแล้วเบโตเบโตซังเนี่ยก็เอาตะเกียงของเขาไปพร้อมกับเดินหายไปในความมืด แต่ไม่ว่าเรื่องราวนี้จะจบแบบไหนทุกเรื่องก็ล้วนแต่จบแบบ happy ending นั่นเองนะฮะสรุปแล้วเจ้าเบโตเบโตซังเนี่ยก็คงเป็นหนึ่งในโยไคน่ารักน่ารักตนหนึ่งนะฮะที่ไม่ได้มีพิษภัยอะไรกับมนุษย์เลยนั่นเองแต่อย่างไรก็ดีนะฮะถ้าหากว่าทุกคนได้ยินเสียงเดินตามในเวลากลางคืนนะครับก็ให้ระมัดระวังตัวไว้ด้วยนะฮะเพราะสิ่งนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่โยไคผู้น่ารักแบบเบโตเบโตซังนะฮะแต่อาจจะเป็นสิ่งอันตรายที่เรียกว่าโจรแทนก็ได้นั่นเอง สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องราวของเบโตเบโตซังนะครับโยไคที่ไม่ได้มีอันตรายกับคนเลยนะฮะแต่ชอบทำเสียงเดินตามจากด้านหลังแค่นั้นเองนะฮะซึ่งวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะขอให้ทุกคนนะฮะมีความสุขมากๆหวังว่าปี 2023 นี้จะเป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้กันด้วยนะฮะขอบคุณและก็สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ฮะ